เรื่องกรรมทั้งหลายควรพิจารณาสอดส่องให้ดีเสียก่อน แล้วจึงทำลงไป เปรียบเหมือนกระจกเงาที่ใช้ส่องดูหน้า
ราหุล เธอเห็นน้ำที่เหลืออยู่นิดหนึ่ง ที่ก้นภาชนะนี้หรือ
เห็นแล้วพระเจ้าข้า
ราหุล นักบวชที่ไม่มีความละอายในการแกล้งกล่าวเท็จ ทั้งที่รู้อยู่ว่าเป็นเท็จ ก็มีความเป็นสมณะนิดเดียว เหมือนน้ำที่เหลืออยู่ที่ก้นภาชนะนี้ฉันนั้น
จากนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสาดน้ำนั้นเทไป แล้วตรัสว่า
ราหุล เธอเห็นน้ำที่ถูกสาดเทไปแล้ว มิใช่หรือ
เห็นแล้วพระเจ้าข้า
ราหุล นักบวชที่ไม่มีความละอายในการแกล้งกล่าวเท็จ ทั้งที่รู้อยู่ว่าเป็นเท็จ ก็มีความเป็นสมณะเหลืออยู่น้อย เหมือนน้ำที่สักว่าเหลือติดอยู่ตามภาชนะนี้ฉันนั้น
พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงคว่ำภาชนะน้ำนั้น แล้วตรัสว่า
ราหุล เธอเห็นภาชนะที่คว่ำอยู่แล้วนี้ มิใช่หรือ
เห็นแล้วพระเจ้าข้า
ราหุล นักบวชที่ไม่มีความละอายในการแกล้งกล่าวเท็จ ทั้งที่รู้อยู่ว่าเป็นเท็จ ก็มีความเป็นสมณะ เท่ากับน้ำที่เขาคว่ำภาชนะเสียแล้ว อย่างนี้ ฉันนั้น
พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงหงายภาชนะนั้นขึ้นมาดูแล้วตรัสว่า
ราหุล เธอเห็นภาชนะอันว่างจากน้ำนี้แล้ว มิใช่หรือ
เห็นแล้วพระเจ้าข้า
ราหุล นักบวชที่ไม่มีความละอายในการแกล้งกล่าวเท็จ ทั้งที่รู้อยู่ว่าเป็นเท็จ ก็มีความเป็นสมณะ เท่ากับความว่างเปล่าของน้ำในภาชนะนี้ ฉันนั้นเหมือนกัน ราหุล เรากล่าวว่ากรรมอันลามกหน่อยหนึ่ง ซึ่งนักบวชที่ไม่มีความละอายในการแกล้งกล่าวเท็จ ทั้งที่รู้อยู่ว่าเป็นเท็จ จะทำไม่ได้หามีไม่ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้ว่า เราทั้งหลายจะไม่กล่าวมุสา แม้แต่เพื่อหัวเราะกันเล่น ดังนี้ ราหุล เธอทั้งหลายพึงสำเนียกใจไว้อย่างนี้ ราหุล กระจกเงามีไว้สำหรับทำอะไร
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ กระจกเงามีไว้สำหรับส่องดู พระเจ้าข้า
ราหุล กรรมทั้งหลายก็เป็นสิ่งที่บุคคลควรสอดส่อง พิจารณาดูแล้วดูเล่าเสียก่อน จึงทำลงไปในกาย ทางวาจา หรือทางใจ ฉันเดียวกับกระจกเงานั้นเหมือนกัน